เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 14 กันนะครับ เรื่องของคำสั่ง switch case นะครับหลังจากที่เราได้ดู คลิปวิดีโอที่ครูแปะเอาไว้ให้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ทำงานที่ 14 กันดูนะครับ ดูโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์เขาว่าจงเขียนโปรแกรมเพื่อเลือกรายการ บวกลบคูณหารหารเอาเศษนะครับ แล้วก็ ทำการรับค่า 2 ค่า เพื่อมาทำการบวกลบคูณหาร แล้วก็หารเอาเศษตามเมนูที่เราเลือกนะครับ ก็ให้แสดงผลลัพธ์ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ นะครับ ก็คืออย่างเช่นก็จะมีเมนูมาให้ใช่ไหมครับ เมนู A B C D E นะครับ เมนู A ก็จะเป็นการบวก เมนู B ก็เป็นการลบ เมนู C ก็เป็นการคูณ เมนู D ก็เป็นการหารนะครับ เมนู E ก็จะเป็นการ หารเอาผลลัพธ์ที่เป็นเศษ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีการเลือกเมนูนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเลือก เมนู A นะครับ เลือกเมนู A แล้วก็รับค่า มา 2 ค่าก็คือ มี เลข 5 กับเลข 2 นะครับ เสร็จแล้วพอเราเลือกเมนู A เนี่ยมันก็จะเป็นการบวกใช่ไหมครับ ก็คือ5บวก2เท่ากับ 7 อันนี้ก็จะเป็น ผลลัพธ์นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการก่อนเนาะนะครับ ก็เข้ามาที่โปรแกรมของเราเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเราก็กำหนดตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรน่าจะมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ 2 ชนิดสำหรับข้อนี้นะครับ ก็คือชนิดที่เป็น ตัวอักษรนะครับ ก็คือชาเนาะ ชานะครับ ชาก็ให้เป็น ตัวแปรเมนูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะเลือกเมนู นะครับ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขที่เราจะเอามาทำการบวกลบคูณหารกัน ก็จะเป็นตัวเต็มนะครับ int ก็ให้เป็นตัวแปร a กับ b นี่แหละนะครับ ได้แล้ว นะครับ ทีนี้เราก็มาก่อนอื่นก็มาทำเมนูก่อน นะครับอันดับแรกทำเมนูก่อน ก็ใช้คำสั่ง printf นี่แหละ เอาเป็น ภาษาไทยแล้วกันเนาะ นะเลือกเมนูนะครับ เมนู A A เป็น เป็นการบวก บวก เมนู B เป็นลบ เรา บวก ลบ เมนู C เป็น คูณ เมนู D หาร อันนี้ต้องเปลี่ยนด้วย แล้วก็ เมนู E A B C D E หารเอาเศษแล้วกันเนาะ หารเอา เศษนะครับหารเอาเศษก็ใช้ตัวเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นะครับ เราก็ได้เมนูมาแล้ว นะครับเมนูมาแล้วเดี๋ยวลองรันดูหน่อย ผลของการรันนะครับก็คือ อ๋อผิดละเดี๋ยวขอโทษเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวรันใหม่นะครับ ก็ได้แบบนี้เนาะนะครับนี่ก็คือเมนูนะครับเลือกเมนูก็คือ A เป็นบวก B ลบ C คูณ D หาร E หารเอาเศษนะครับอันนี้ก็คือ เป็นเมนูที่เราจะได้เลือก นะครับจะได้เลือก ได้ประมาณนี้ นะครับทีนี้ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการ รับค่าแล้วกันเนาะนะครับรับค่า ก็จะมีรับค่า เมนูกับรับค่าตัวเลขเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นเมนู เลือกเมนูเนาะ เลือกเมนูนะครับ ก็คำสั่ง scanf เพื่อที่จะรับค่าเมนูของเราก็คือจะเป็นตัวเลขโอ้ไม่ใช่ขอโทษตัวอักษรใช่ไหมครับ A B C D E เราก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ C ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย ตัวแปร เมนู ต่อไปนะครับ รับค่าตัวเลขครับ ตัวเลขก็จะเป็นเอาเป็น number A กับ number B เนาะ number A รับค่าตัวแปร A เข้ามานะครับ A ก็จะเป็นจำนวนเต็มตามด้วยเปอร์เซ็นต์ d อ๋อลืมใส่ นะ เปอร์เซ็นต์ d ตัวนี้ใช่ไหมครับก็จะแทนด้วยตัวแปร A B ก็เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนแล้วกัน number B ก็จะแทนด้วยตัวแปร B เหมือนกันกับ A เนาะนะครับเป็นการรับค่าตัวเลขนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งของ สวิตช์ เพื่อที่จะมา เลือกเมนูนะครับ สวิตช์ก็ตามด้วย ตัวแปรคือเมนู แล้วก็ปิดกราฟเปิดปิดกราฟปิดอีกชุดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเคส ของ เมนูต่างๆแหละนะครับเคสที่1ครับ เคสที่1ของเราคือเคส A เคส A เคส A ก็จะให้แสดงการบวกใช่ไหมครับ แสดงการบวกอันแรกก็จะเป็น %d บวก %d เท่ากับ %d backslash n ด้วยนะครับ %d ตัวแรกก็แทนด้วยตัวแปร a ที่เราจะรับค่าเข้ามา %d ตัวที่ 2 ก็แทนด้วยตัวแปร b %d ตัวที่ 3 ก็คือ a บวก b ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ในแต่ละเคสมันก็จะมีคำสั่งเบรกใช่ไหมครับเบรกเพื่อที่จะให้มันจบการทำงานในเคสนั้นๆนะครับ เบรกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเบรกมันก็จะไปเช็คเคสอื่นๆต่อใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือการบวก นะครับต่อไป copy เอาแล้วกันนะครับ ต่อไปเคส ก็คือเคสที่ 2 คือเคส B ใช่ไหมครับเคส B ก็จะเป็นการลบนะครับ เป็นการลบก็จะเปลี่ยนเป็นการลบ การลบ ต่อไปเคส ที่ 3 ก็คือ C C ก็จะเป็นการคูณ ต่อไปเคสที่ 4 ก็คือ D D ก็จะเป็นการ หาร ต่อไป เคส E ก็คือหารเอาเศษหารเอาเศษเราจะใช้ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายจริงๆก็คือ ไม่ได้อยู่ในเคสใดๆตามที่เราทำมาเลย นะครับมันก็จะไปอยู่ที่ คำสั่ง default นะครับ default เราก็ให้แสดง เป็นข้อความ ให้ กลับไปเลือกเนาะกลับไปเลือกเมนูใหม่แล้วกันนะครับ กลับไปเลือกเมนูใหม่ครับ นี่แล้วกันนะครับ แบบนี้ นะครับแบบนี้ ปีกาหายไปใน1อัน เพิ่มก่อน นะครับ ต่อไปลองมารันดูครับลองมารันดู เลือกเมนูอย่างเช่นครูจะเลือกเมนู การคูณแล้วกันเมนู C นะครับ พิมพ์เลข C ลงไป Enter 1 ครั้ง แล้วก็ number A ให้เป็น 4 B ก็ให้เป็น 3 ก็จะแสดงผล ของการคูณเห็นไหมครับเมนู C คือการคูณนะครับ4คูณ3เท่ากับ12ตามที่เรา เลือกกำหนดไว้ในเมนูนะครับ เช่นเมนู A เลือกเมนู A พิมพ์เลข A ลงพิมพ์ A ลงไปนะครับ Enter 1 ครั้งแล้วก็ ใส่ค่าให้กับตัวแปร A ก็คือเช่น 6 ตัวแปร B เป็น 9 นะครับมันก็จะเป็นการบวกเนาะเมนู A นะครับ ก็เป็น6บวก9เท่ากับ15นะครับ หรือจะเป็น K เมนู K เมนู K มันไม่มีอยู่ใน เมนูที่เรากำหนดเอาไว้ใช่ไหมครับเรา enter หน่อย K ให้ตัวแปร A มีค่าเป็น 4 B มีค่าเป็น5เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่ากลับไปเลือกเมนูใหม่ครับเพราะมัน ในเมนูทั้ง 5 เมนูของเราเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับ มันก็จะมาทำที่คำสั่งของ default ก็คือกลับไปเลือกเมนูใหม่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 14 นะครับที่จะให้เราได้ทำกันเนาะนะครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ